กราบสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีครับผม มื้อนี้พี่น้องเป็นมื้อสันวันดีตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงไลน์เสียงเฟซส่งมาติ้งต้องติ้งต้องว่ามันผู้ใดพี่น้องเอ้ย บัดใดแท้ หัวหน้าทีมงานรวยหลายเนาะพี่น้องเนาะหัวหน้าทีมงานรวยหลายครับ98พารวยพี่น้องนี่แหละครับหัวหน้าใหญ่ทีมงานใหญ่พี่น้องช่องใหญ่เพิ่นพี่น้องเพิ่นกะบ่ลืม พ่อใจดีพี่น้องเพิ่นก็ได้ส่งแนวทางเนาะครับเนาะมาฝากนะครับมาฝาก พ่อใจดีพี่น้อง เพิ่นว่าเอาไปนำเสนอให้ FC พ่อใจดี ได้เบิ่งได้ชม ได้โชคได้หมานนำกันพี่น้องพ่อใจดีก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับเนาะหัวเรือใหญ่ครับ98ช่องใหญ่98พารวยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แหละครับ98พารวยครับผมเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจส่งแนวทางดีๆมาทางช่องพ่อใจดีเอามาฝาก FC พี่น้องนะครับเนาะว่าเอาพี่น้องเพิ่นสิมีแนวทางดีๆให้พี่ให้น้อง ตัวใดจับคู่แบบใดพี่น้องอย่าไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของ98พารวยพี่น้องครับผม98พารวยช่องใหญ่เพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็มีทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องมักลาวกับไปลาวมือนี่เลยพี่น้องเนาะครับมักไทยกับถ้าวันที่31ก่อนละ31 สิงหาพี่น้องครับผม มือนี้ พ่อใจดีก็ได้รับ ไล่จากเพิ่นส่งแนวทางงวดวันที่31มาให้พี่น้องนะครับ เอามาให้ นะครับ ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะแนวทางของเพิ่นมันมีอย่างแน่พี่น้องนะครับเนาะของ วันที่31พี่น้อง31เนาะพี่น้องเนาะ31สค พี่น้องสคเนาะสค2566พี่น้องนะครับ นี่แนวทางของอาจารย์ใหญ่เนาะช่องใหญ่เพิ่นฝากมาพี่น้องของ98พารวย เป็น ทีมงานใหญ่หัวเรือใหญ่พี่น้องนะครับ เป็นช่องใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับเนาะ เป็นผู้จัดการทางช่องก็ว่าได้พี่น้องนะครับหัวเรือใหญ่ นะครับผม98พารวยพี่น้อง98พารวยเพิ่นส่งหยังมาให้พี่ให้น้องฝากพี่ฝากน้องทาง FC ของพ่อใจดีให้ได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเพิ่นเอาหยังมาให้แน่เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปติดตามว่าเพิ่นจับคู่หยังให้พี่น้อง FC นำแน่พี่น้องนะครับเนาะ นี่ก็คือแนวทางของ98มาพี่น้องก็ขอขอบคุญขอบคุณหัวเรือใหญ่โปรโมเตอร์ใหญ่ใจสปอร์ตพี่น้อง มายามใดเนื้อสึกเอิกไล่มาหาทางทีมงาน เนื้อสึกเอิกไล่บ่ขาดพี่น้อง นะครับ ก็หาดีคือเพิ่นบ่พอนะครับเพิ่นมายามใดก็บอกแต่เฮาซื้อเนื้อไว้ถ่าพี่น้อง เต้าสปอร์ตพี่น้องหัวเรือใหญ่ ครับผมนี่แหละครับ แนวทางของเพิ่น นะมาเยี่ยมเยือนยามใดคันบ่มีเนื้อเสือกเอิกไล่จับคู่บ่ถืกพี่น้อง คันมีเนื้อเสือกเอิกไล่เพิ่นสิจับคู่ถืกเด้ แม่นคม พร้อมเรียบร้อยพี่น้องแม่นยำพร้อมนะครับทางทีมงานรวยหลายนะครับหรือว่า98พารวยพี่น้องครับผม มายามใดก็ต้อง มีสิทธิ์มีไขเลยพี่น้องว่ากันซุ่มกัน ตามภาษาทีมงานเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับเดี๋ยวไปเข้าเรื่องเข้าเล่ากันเลยพี่น้องกับทีมงาน รวยหลายหัวหน้าใหญ่ ของทางช่องเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเอาหยังมาฝากพี่ตอนน้องทางช่องพ่อใจดีแน่พี่น้องครับผมอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้อง ครับผม เลขเพิ่นให้มา6ตัว6ชุดคือกันพี่น้อง6ตัว6ชุด เอาเน้นๆแขนๆพี่น้องบ่ต้องมีน้ำ บ่ต้องจำคุยแต่ตอนอย่างเดียวพี่น้องกินแต่ตอน เนาะพี่น้องเนาะเอาสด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 ร้อนๆไปเลยสดสดร้อนๆพี่น้อง มาชมกันจับคู่ไม่ยังพี่น้องอ่ะไปเบิ่งกัน8 5 8 3 8 1นี่ครับแนวทางของ98พารวยเนาะพี่น้องเนาะหัวหน้าใหญ่ใจสปอร์ตมาทีไรบอกทีมงานซื้อเนื้อไว้รอพี่น้อง นะครับ มาทีไรพี่น้องใจสปอร์ตเราสปอร์ตอีดีนะครับเอาพี่น้องครับผมมาเบิง คู่ต่อไปนะครับเลขเพิ่นมี6คู่6ชุดเท่านั้น ที่เอามาฝากทางช่องพ่อใจดีเอาเนื้อเน้นเน้นนะครับ รับประกันพี่น้องรับประกันเลยพี่น้อง นะครับรับประกันบ่ถือบ่เอาเงินพี่น้องนะครับสำหรับ98พารวยช่องใหญ่ใจสปอร์ตพี่น้องครับผมเอาไปเบิ่งน้ำกันคู่ต่อไปจับคู่ชุดที่2เป็นอีหยังพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องว่าเพิ่นมีแนวทางชุดที่2งามบ่หรือบ่งามพี่น้องเข้าตาพี่น้องบ่หรือจังได ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากัน อันนี้คือแนวทางของ98เนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งกันพี่น้องเพิ่นให้หยังแน่พี่น้อง จับคู่37 35 32พี่น้อง เว้ยชัดเจนดีหัวหน้าใหญ่ผม หัวหน้าใหญ่ใจสปอร์ตพี่น้อง นี่ครับหัวหน้าใหญ่ใจสปอร์ตของ98พารวยพี่น้องครับผม เนี่ยครับ เนี่ยพี่น้องครับอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแต่ความแม่นยำความมั่นคงกับว่าเพิ่นว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งเป็นอาจารย์อีกผู้หนึ่งก็ว่าได้พี่น้องเป็นอาจารย์อีกผู้หนึ่งก็ว่าได้นะครับเนาะ ของเพิ่นสุดยอดคือกันพี่น้องนะครับเนาะ คนติดตามเพิ่นก็หลายครับทั้งช่องเพิ่น98นะพี่น้องใส่ไปก่อน98พารวยพี่น้อง ช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นให้หวยเด้อนี่เด้อ98ช่อง98พารวย นะพี่น้องเนาะนี่ครับ เพิ่นให้ทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องนะครับคือกันล่ะครับเบิดทุกช่องพี่น้องให้ทั้งไทยทั้งลาวมีพ่อใจดีพ่อใจดี Channel นะครับเนาะมี98พารวยพ่อแต้ม บ่าวแหลมนะครับเนาะนี่แหละครับพี่น้องขอฝาก4ช่อง4สำนักไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะครับเนาะเบิ่งสำนักใดก็กดไลค์กดแชร์มัก4สำนักก็กดเบิดทั้ง4สำนักพี่น้องบ่เสียเงินบ่เสียตังค์พี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆที่บ่ทิมกันตลอดมาระยะเวลาที่เบิ่งกันมาดูแลกันมาตั้งแต่เริ่มเปิดช่อง เนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆถ้าบ่มีพี่น้อง ทางทีมงานเฮาก็อยู่บ่ได้ อยู่ได้ก็เพราะพี่น้องที่ช่วยเหลือดูแลเพราะว่าคนไทยบ่ทิมกันพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดบ่ว่ากันพี่น้องพี่น้องก็มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องก็สุดยอด นะครับเนาะการมีมารยาทการคอมเมนต์การหยังก็สร้างสุดยอดดีๆพี่น้องทั้งทีมงานพอใจดีบ่เคยบอกเคยว่าพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ฮักที่แพง มาพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พอใจดีบ่มีหยังมากมายพี่น้องแคปหน้าจอของเก่า8พารวยไปพี่น้องเอาไว้เบิ่งต่อไปงวดหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พอใจดีก็บ่มีหยังมากมายก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม